เปิดแนวเส้นทางเวนคืนทำถนนใหม่ ชาวกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกมีเฮครับทุกท่าน โครงการถนนสุขาภิบาล ห้า เชื่อมต่อถนนนิมิตรใหม่ โครงการนี้กรุงเทพมหานครสร้างเพื่อ บรรเทาการจราจรในกรุงเทพและปริมณฑล แนวเส้นทางถนนผมจะทิ้งไว้ที่ท้ายคลิปครับ จุดเริ่มต้นเชื่อมถนนเทพรักษ์จุดตัดบริเวณสุขาภิบาล ห้า แล้วไปจรดที่ถนนนิมิตรใหม่ครับ จุดตัดบริเวณวัดสุทธิสะอาด เป็นระยะทาง เก้า กิโลเมตร มีช่องจราจร หกถึงแปด ช่อง ท่านไหนโชคดีมีที่ดินบริเวณใกล้เคียง หรือจะลงทุนในที่ดินรีบโดยด่วนเลยนะ